พ่อตอนนี้เป็นอะไรมาพ่อ
นะ
เป็นเป็นอะไรมาปวดแขนเหรอ
อ่า
แขนยกได้ไหมไหนยกให้ผมดูหน่อย ได้แค่นี้อ่ะพ่ออีกข้างนึงอะครับ
นี่นี่นี่ยกได้มากหน่อย
อ๋อ เลยมานิดนึง
เออ
มันเป็นอะไรพอเป็นมานานยังเนี่ยพ่อ
ผมเป็นมันจะเป็นมาปีปีสองแต่ก่อนๆมันมันมากขึ้นมากขึ้นนะก่อน
ถึงสิบปียังพ่อ
นะ
เริ่มเป็นถึงสิบปียังเนี่ย
ไม่ถึงหรอกไม่ถึงหรอกเดี๋ยว
หกเจ็ดปี
สอง ไปถึงสองสามปีสองสามปีวันนี้อะไรแผน
สองสามปี อืมยกไม่ขึ้นเลยนะพ่อได้แค่นี้เนาะ
บางที
อืมตอนนี้ยังยังยังได้แค่นี้นะพ่อแล้วปวดคอไหมอ่ะ
อ่า ฮะ
ปวดคอไหม คอปวดไหม
คอเด้อคอบางบางทีก็ยังไม่ได้เลยมันเป็นบางจังหวะเป็นบางวันเอาไม่ถูก
อืม อ่าลองลองหันให้ผมดูนิดนึงเอาเท่าที่ได้พอ อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งอ่า
นี่นี่มัน นี่นี่มันไปปวดก็หันได้
อ่า อ่าตรงพอหันตรงเดี๋ยวเรามาลองดูอีกทีเนื้อะหลังจากนี้ว่าเป็นไงนะพ่อเนาะ
อ่า
โอเค รักษาแล้วเป็นไงบ้างพ่อ
สบายดี
สบายเนาะไหนยกแขนให้ผมดูหน่อยอีก ได้สูงแล้วนะ
อ่า
ลง ซ้ายหันคอ อีกซ้ายขวาครับพ่อ โอเคเมื่อกี้แขนยังยกแทบไม่ขึ้นเลยนะพ่อเนาะ สูงแล้วนะ โอเคแล้วก็พ่อออกกำลังกายดูแลตัวเองด้วยนะครับพ่ออายุเท่าไหร่เนี่ย
แปดสิบเจ็ด
แปดสิบเจ็ดนะยังเตะปี๊บดังนะพ่อนะ โอเคโอเคครับพ่อสวัสดีครับขอบคุณครับพ่อครับ